จ้าพี่
สวัสดีค่ะ ทำอะไรจ๊ะ
สวัสดีครับพิมรี่พาย
ว้าย
โอ้เลิศแม่เลิศอ่ะ
พิมรี่พายก็มา
เดี๋ยวเรามาดู react
มุมสวยมาก
เดี๋ยวเรามาดู
สวยมาก
มุมกล้องสวยมาก
react ตอนที่ MV ออกนะคะ
10 10มาก
เออฉันให้นะให้เนี่ยอันนี้เพลงนี้ให้ค่ะ
เนาะ เวอร์มาก ทำไมเบื้องหลังมันไม่สวยอย่างเงี้ย ไอ้ตา
เบื้องหลังเรามาดู react นะคะ ในขณะที่ MV ออกนะคะ
ฉันนึกว่าฉันเป็นนางเอก MV
React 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 ค่ะ react ค่ะ
ตัวเองก็ยังไม่ดูเลย
react ค่ะ
โอ้ยไม่เยอะ
เขาเลยฉันร้องเขาร้องเลยฉันก็ร้องหมดเลย
react
เยอะเยอะเยอะ
ฉันอยากดูบ้างอ่ะ
อะไรของเหนือเนี่ย
กดแล้วค่ะพี่น้องตอนนี้ค่ะเอาว่าแฟนสิเป็นไห่นะคะ react ค่ะ
ไม่ตาย ดีหน้าผมดีมุมกล้องดีหมดเลย
ว้า ย
ดีจริงๆ
เออ
react ค่ะ
อันนี้
ชอบ
ไม่แกล้งตัวเองนะ
ไม่แกงไม่
เดี๋ยว
ไม่แกล้งนะ
แกงแล้วก็ไม่อวยด้วย
ไม่อวย
พูดตามเนื้อที่เห็น
ตามจริงเอาจริงนะสำหรับล้อน้อยน่ะคืออวยคนยากมาก
จริง
ถ้าน้อยอวยคือ
แม่ซื้อใช่ไหม
คือที่สุดแล้ว
ก็ก่อนก็น่ะเลือกเพลงอ่ะก็นางมาถามอ่ะเพลงแรกที่นางส่งมาแบบแรกแม่นึกว่ามันไม่ได้
มันเอื่อยเฉอย
ก็คือไม่ได้ แต่อันนี้ได้โอ้ยแม่มันเลิศก็คือเลิศ
เออ
เออ
ไป <laughs> แต่ละคน ยิ้ม ยิ้มตาม ภูมิใจในผลงานของตัวเองเนาะ โอ้ย อย่าหาย น้ำตาคลอไหมล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเอาแฟนสิเป็นไห่เด้อพี่น้อง ตั้งใจมากแล้วก็ เต็มที่กับผลงานชิ้นนี้มากนะคะ เกาหลีเวอร์ ใช่ฉันชอบตรงนี้ บอกว่าให้คนช่วยร้องอ่ะ
ฟังเสียงนักร้องอ่ะ
ใช่
ไปแล้ว อันนี้โตจริงกับในโทรศัพท์ไม่ตรงกันเท่าไหร่เลยอ่ะทุกคน ไปแล้ว
สิไฮแล้วค่ะพี่น้อง ดีใจมากเลยนะคะ ดีใจกับเพื่อนนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จอ้ายพูดปุ๊บเสียงสั่นเลย ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ กับเพลงนี้นะคะเอ้ยใครเนี่ย ดีใจดีใจดีใจด้วยนะคะ
อะไรอ่ะ
ดีใจกับเพื่อนด้วย
นี่สุดท้ายแรงอยู่นะ
ได้ไหมได้ไหม
แรงเกิน อ๋อ พี่ล็อกเหรอ พี่ล็อก คนมงอยู่นี่จ้า ไอ้จระเข้น้อย
ยินได้ยินได้
ดีใจกับเพื่อน
มีออกมาน่ารักเนาะ
ประสบความสำเร็จ
น่ารักน่ารักน่ารัก
เอออ๋อ
น้ำตา
เอ๊
ไม่นะสนุกนะ
เป็นไงบ้างอ่ะ
เพลงอ่ะ
react
เพลงอ่ะ น่าฟังอีกรอบแล้วก็
อีก
MV เนี่ยทำให้น่าฟังอีกรอบนึง
น่าดูอีกรอบหนึ่งใครมงอ่ะ
ใช่ อ่า
MV เขินมากพี่ดอก
ตอนจบใครมง คนมงจบใครมง จระเข้น้อย
ไม่ MV ครับ
ไม่มี ไม่ได้สมหวังครับไม่มีโอกาสไม่มีโอกาสมีอยู่
ไม่มี มีแค่เข้าใจผิด
แล้วถูกใครคู่กับใคร เอาดูแล้วอย่างเอา
ต้องดูต้อง react ต้อง react
ต้องดู อย่าเพิ่ง spoil ต้องดูต้องดู
ต้องดูเอง
ไม่เล่าไม่เล่า
ต้องดูสลับ
โอเคมากนะแบบ
เอาร้องให้ทำยัง
พี่น้องนี่เด้อนี่ เบิ้งคลิปนี่แหละฝากเขาไปเบิ้งเด้อ
โอ้ย
บ้าเกิน
โอ้
เอา
โอ้โหเสียงกรี๊ดแบบ
คู่กับหัวคู่กับ
แชร์แชร์ครับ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 
คนจะว่าถือเลข
แชร์แชร์
แชร์แชร์
ซ้ำถือเลข
แชร์แชร์ไอ้ว่าส่งไปในกลุ่มไปไอ้
ถ้าจะให้แชร์
ฝากด้วยนะครับกลุ่มใหญ่
โอ้โหแม่
เดี๋ยวจะส่งเป็นลิงก์ให้ไปดูมันเป็นรูปในนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่เดี๋ยว แม่นี่ประทับใจมากเลยอ่ะ
พี่น้องเขาไปฟังเด้อบัดนี้เพลงออกมาแล้วน่าติดตามมากๆเลย
แม่ ไม่ต้องเกลียด
ได้นะไม่แกงนะ
ไม่ต้องเกลียดช็อตนี้นะ
นี่นะ เดี๋ยวเรื่องของมันเป็นรูปบรรยากาศในนี้แหละ
โอ้เดี๋ยว
ไม่เอาแค่รูปเดียวเดี๋ยวจะแคปมาแต่งปกเฉยๆ
ไม่ชอบ ตรงนี้
เออแคป
มันสวยดีแกลองไปดูอันนั้น
อุ้ยแม่สั่นแม่สั่นเลย
แม่เห็นนัดบอ
แม่หนาว
แม่เบิ้ง
แม่หนาวหรือเปล่า เอาพี่น้องคลิปนี้ลำลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ
นัดน่ารักมากเลยครับกล้องดีมาก
แต่มุมกล้อง MV สวยมากนะมุมเนี่ย
ไม่หนึ่งไปไหนแม่
เสย สุด
สุด จริง
เกาหลีไหมเกาหลีไหม ผมหน้าได้หมดเลย
พี่ชอบช่างคนนี้อ่ะ
ต่อ
ถ้า
ฟังหน่อยฟังหน่อย
มีเพลงหน้าคือล็อกซองเลยนะ
ได้ ได้เดี๋ยวลอง
ไม่เอาคนอื่นนะถ้าฉันให้ล็อกก็คือล็อกคนนี้เลย
ขออนุญาตเป็นตัวประกอบหน่อยนะถ้าล้างน้อยออกนะ
อ๋อ
ขออนุญาต